เราจะมาดูตอนเขาเรืองแสงกันนะคะ เดี๋ยวเราจะดับไฟค่ะ ว้าว เห็นไหมเรืองแสงแบบ สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้เราจะกลับมาทำเคสโทรศัพท์กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่วันนี้ไม่ธรรมดาค่ะ เพราะว่าเราจะมาทำจากชุดทำเรซินค่ะ ทุกคนก็จะบอกว่าจะแยกทำไมใจจริงคือไม่อยากขายชุดนี้แล้ว แต่พอไม่อยากขายชุดนี้ไปขายชุดใหม่ใช่ไหมก็คือชุดทำเคสอยากให้ถูกลงไง อุปกรณ์อะไรมันก็น้อยลงนิดหน่อยอะไรเงี้ยก็ถูกลง แต่ว่าทุกคน request อยากจะได้ชุดนี้คือชุดนี้ก็ยังขายดีอยู่ สรุปมีสองชุดเลยจ้า โดยไม่ได้ตั้งใจ เพราะฉะนั้นวันนี้นะเราจะมาดูว่าข้างในอุปกรณ์เนี่ยชุดนี้ทำทำพวงกุญแจก็ได้ทำเคสก็ได้นะเป็นอย่างไงทำไมถึงแยกกันนะคะเดี๋ยวยังไงเราจะไปดูอุปกรณ์ข้างในแล้ววันนี้เราจะไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน เพราะว่าเราจะมาทำเคสเรืองแสงกันค่ะถ้าใครอยากดูแล้วขอคนละหนึ่งไลค์ตามดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะนี่เราจะมาเปิดในชุดของเรซินนะ คือน้ำยามีเหมือนกันถ้วยมีเหมือนกัน อันนี้ไม่เหมือนกันเลย ไม้ไอติมมีเหมือนกัน น้ำยาเหมือนกัน ที่ไม่เหมือนกันคือ อันนี้มีพวงกุญแจสิบอันค่ะ แล้วอันนี้ก็จะมีแม่พิมพ์เพิ่มมาแค่นั้นเอง นอกนั้นเหมือนกันหมดเลย นอกนั้นเหมือนกันหมดเลยก็มีสติกเกอร์เหมือนกันวิธีทำเหมือนกันนะคะ ทุกคนอ๋อมีกากเพชรค่ะ เป็นกากเพชรแบบนี้ อันนั้นจะเป็นกากเพชรแบบเอ่อฟรุ้งฟริ้งนะหายากหน่อย อันนี้จะเป็นกากเพชรแบบเขาเรียกว่าเปลือกหอย แต่อันนี้ก็ทำออกมาแล้วสวยสดงดงามค่ะทุกคน มีแตกต่างกันแค่นี้ เพราะฉะนั้นน้ำยาเหมือนกันหมด เอ บี เหมือนกัน เราใช้ได้ เอาไปทำเคสก็ได้นะคะคำถามที่คาใจทุกคน เอาไปทำพวงกุญแจก็ได้เคสก็ได้ทำอะไรก็ได้บลาบลาบลาทำได้หมดเลยนะคะทุกคน โอเคไปให้ไงเราจะไปเริ่มทำกันเลยค่ะยา A ก่อนนะคะ เคสตัวนี้นะค่อนข้างที่จะใหญ่อย่างละเจ็ดละกันค่ะ เจ็ดมิลลิลิตร เนาะปกติเคสหนึ่งเราจะใช้แค่ห้า อันนี้นะคะเราดูดแล้วก็ค้างไว้เลย เพราะว่าน้ำมันหนืดมันยังไม่ขึ้นมาง่ายๆ เดี๋ยวเอาให้ดูชัดๆนี่ค่ะพอเราดูดมาถึงเจ็ดปุ๊บเราปล่อยปุ๊บมันก็เด้งกลับขึ้นไปนึกออกไหมไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เพราะมันเอียงๆนะเราต้องดูดค้างไว้ค่ะ จนน้ำยาน่ะวิ่งมาจนถึงขีด เกินได้นิดหน่อยนะคะ ขาดได้นิดหน่อยไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นเนาะแต่ตรงนี้ค่ะเราอะพยายามอย่าโดนปากปากขวดมาก เพราะว่ามันจะเป็นเหมือนกาวมันจะปิดสนิทเลยใส่เข้าไปเลยนะคะ ถ้าเด็กนะอายุต่ำกว่าหกขวบ Papapha ไม่แนะนำนะคะ เอากระดาษนะคะสองแผ่นม้วน แล้วปิดอย่างนี้เลย แล้วก็ดึงสลิงไว้ค่ะ ดึงสลิงคือยังไง คือดึงให้อ้าไว้จะได้ใช้ครั้งต่อไปได้นะคะ ประมาณนี้นะ แล้วฝาเนี่ยก็ปิดเลย ถ้าขอบเนี้ยมันเลอะก็เอากระดาษเช็ดอีกทีแล้วค่อยปิดนะคะ ไม่งั้นมันจะล็อกไปเหมือนกาวเลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็น B ค่ะ B ก็เจ็ดเหมือนกัน น้ำยาใช้เท่ากันนะคะหนึ่งต่อหนึ่งนะ ดูด B มาหกมิลลิลิตร น้ำยา B จะแบบเหมือนน้ำเลยค่ะ แบบดูดง่ายมาก จะหยดได้นะคะ ใส่เข้าไปเลยมาชุบเลยเช็ด อย่างนี้นะคะ แล้วก็ดึงสลิงไว้ โอเค จากนั้นนะคะทำการคนให้น้ำยาเข้ากันค่ะ นะคะ พอเราได้เคสใสๆแบบนี้มา คือ Papapha ไม่ต้องการให้มีสีอะไรเลยค่ะ ต้องการให้เขาเด่นด้วยตัวของเขาเองนะคะ เพราะว่าเราจะใส่สนูปปี้ตรงนี้นะคะ นี่ แล้วพื้นเนี่ยจะเป็น อ่าเขาเรียกว่าไง เป็นเรืองแสงหมดเลย กลางวันอยากให้ตรงนี้เด่น กลางคืนอยากให้ตรงนี้เด่น อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูได้ทั้งกลางวันทั้งกลางคืน อันนี้เป็นขาตั้งนะทุกคน คือเก๋มากเนี่ย เก๋สุดๆ ไปเจอมานะคะ ของเล่นของตกแต่งอะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะทำง่ายสุดๆเลย พอเราผสมน้ำยาเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็เอามาใส่ผงเรืองแสงลงไปค่ะ ผงเรืองแสงนี่คือเขาอะไม่สามารถที่จะใส่สีหรือใส่อะไรลงไปได้นะคะ ใส่แค่ผงลงไปอย่างเดียวค่ะทุกคน ประมาณสักสามช้อนได้ค่ะทุกคน มันจะเรืองแสงมากๆเลย นี่เราคนนะ เราคนดูว่าอะ อย่างเงี้ยคือหนืดเข้ากันหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นสีเขียวตอนกลางวันนะ จะตรงเนี้ยเป็นสีเขียวแล้วทุกคนก็จะคิดว่าอ่ะสีเขียวกับสีขาวยังไงอย่างงี้ใช่ไหม พอตอนกลางคืนเท่านั้นแหละ จะว้าวมากนึกออกปะเออไปเที่ยวแคมป์ไปเข้าค่ายไปไหนตอนไหนเนี่ยเออใส่เข้าไปอีกอยากให้มันแบบเรืองเยอะๆ เดี๋ยวเราจะปิดไฟให้ดูด้วยนะคะ โอเค อันนี้คือ Papapha ยังไม่ได้ทิ้งไว้นะ ต้องทิ้งไว้อีกนะยี่สิบนาทีเนาะ แล้วเมื่อกี้นะลืมนะ ใส่ไปแค่ใส่ B ไปแค่หกมิลลิลิตร ต้องใส่เจ็ดนะ ใส่เพิ่มไปแล้วนะ sorry I sing a song อันนี้รออย่างเดียวเลยค่ะ รอให้เขาหนืด ยี่สิบ นาที ยี่สิบห้า นาทีอะไรก็ว่าไปแล้วค่อยเทลงไปเนาะ มาค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเรซินของเราก็หนืดเต็มที่แล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเทลงเคสกันเลยนะคะ เทง่ายๆนะ แล้วก็ขอเทใส่อะไรที่มันเคลื่อนย้ายได้นะ ถ้าใครมีสัตว์เลี้ยงหรือมีอะไรเนี่ยต้องระวังมากๆเลยเนาะ เพราะว่า มันจะเละอะค่ะ <laughs> อันนี้ทำง่ายง่ายที่สุดแล้วนะคะ แค่รอให้หนืดแล้วเทลงไปแบบนิ่มๆเลย เทให้ทั่วเคส แต่ไม่ชิดเคสนะคะ เทให้ทั่วแต่ไม่ชิด เทให้ทั่วแต่ไม่ชิดยังไงป้าป้าใช่แบบนี้ค่ะ ไม่ชิดเห็นไหม พยายามเลาะข้างๆขอบตรงกลางนี่คือใส่เข้าไปเต็มๆเลยได้ เพราะเดี๋ยวมันจะค่อยๆแบบเคลี่ยเข้ามาข้างๆเองนะคะ โดยอัตโนมัติ อันนี้สำหรับเคสยาวๆเนาะ Papapha ก็อาจจะทำได้ประมาณสักแค่สิบเคสค่ะถ้ายาวขนาดนี้ ตอนนี้ก็ถึงการที่เราจะมาเขี่ยยังไงให้มันชิดมุมค่ะ นี่ค่ะค่อยๆม้วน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 ไปเรื่อยๆนะคะใจเย็นๆนะคะถ้าเคสมีตัวแบบกันแบบนี้คือดีมากเลยมันจะไม่มีวันที่จะไหลมาใส่อย่างแน่นอนเวลาเราเขี่ยมานะเขี่ยด้วยความใจเย็นนะคะทุกคนเขี่ยเข้ามาใกล้ๆแบบนี้แบบนี้แบบนี้ เอาแค่นี้ก่อนเนาะแล้วก็ปล่อยอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ เขี่ยเข้ามาใกล้ๆอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ ปล่อยค่อยๆทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ จนชิดเลยนะคะง่ายมาก นี่ค่ะทุกคนเสร็จแล้วเห็นปะควรจะแนะนำสำหรับคนที่มือใหม่มากๆไม่ต้องไปไล่ทรงไล่สีอะไรเอาแค่สีเดียวเนี่ยให้รอดก่อน <laughs> เนอะไหมเคสแรกอะเราต้องเอาอย่างนี้ก่อนแล้วเราก็ไปหาอะไรมาติดให้มันมุ้งมิ้งแค่นั้นเองมันก็น่ารักแล้วเดี๋ยวเราแกะเลยนะแล้วก็ติดตรงกลางเลยรับรองมันเพลิดมากค่ะทุกคน คือกลางวันตัวนี้เด่นกลางคืนตัวนี้เด่นเรืองแสงค่ะวางให้มันกลางๆหน่อยเจ๊พาโอเคเพราะเวลาเราดูโทรศัพท์มันจะได้แบบกลางๆอะไรอย่างนี้เนาะไม่เบี้ยวค่ะ โอเคเห็นไหม วางทิ้งไว้อย่างนี้ค่ะสี่ชั่วโมงเองเราก็ได้ผลงานของเราออกมาแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะมารอดูกันค่ะว่าสี่ชั่วโมงผ่านไปจะเป็นยังไงกันบ้างตามไปดูกันเลยค่ะ ทาดา เคสของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนดูความน้ำไหลนั้นโอ้โหดูความน้ำนั้นโอ้สวยไหมคะสวยไหมคะโอ้สวยมากค่ะนี่เห็นไหมเดี๋ยวเราจะไปลองเรืองแสงกันแต่ก่อนที่จะไปเรืองแสงเราต้องตั้งให้ทุกคนดูก่อนนะคะเดี๋ยวเอาโทรศัพท์มาก่อน นี่นะคะมาลองใส่เลยโอ้โห ใส่ปิดสนิทชิดเลือไทยนะคะตรงนี้สามารถดึงมาค่ะทุกคนนี่ดึงมาเราตั้งได้ค่ะโอ้โห ตั้งได้พอดีเลยทุกคนสวยมาก โอ้ดีอ่ะเห็นไหมดีงามพระรามสิบแปดนี่อันนี้คือจะ perfect ตอนเช้านะคะแต่ตอนกลางคืนมันก็จะแบบเหมือนอยู่เป็นเพื่อนเราอะนึกออกไหมเวลาเราจะนอนเอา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 แมวตีกัน <laughs> ถ้าเราจะนอนอย่างเงี้ยเราจะเห็นความเรืองแสงเหมือนเราแบบประดับดาวไว้ที่บ้านอะไรอย่างงี้แกดูโอ้โหดีอ่ะไปเดี๋ยวเราจะไปดูตอนเรืองแสงกันเลยค่ะว่าตอนเรืองแสงจะเป็นยังไงกันบ้างตามไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคนมาเดี๋ยวเราจะมาดูตอนเขาเรืองแสงกันนะคะเดี๋ยวเราจะดับไฟค่ะไปค่ะ ถ้าไม่ชอบผู้หญิงคนนี้ดับไฟค่ะเกตดับไฟค่ะว้าวเห็นไหมเรืองแสงแบบ อลังการมากทุกคนยิ่งมืดกว่านี้นะยิ่งเรืองแสงมากเลยนะคะเพราะว่าอันนี้คือประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งนะยังไม่มืดเท่าไหร่ยังพอมีแสงอยู่บ้างนะคะสวยมากๆค่ะทุกคนดูตอนกลางคืนคือแบบเปล่งประกายสุดๆเลยนะคะนะคะโอเคค่ะเปิดไฟค่ะ ว้าว เปิดไฟก็สวย ปิดไฟก็สวยนะคะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ นี่ทำอย่างนี้ก็ได้นะ เวลาเราคุยโทรศัพท์ นี่เราเอามือแบบแนบตรงนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าอันนี้คือติดแน่นไปเลย เพราะเราใช้เรซินเนาะ เราไม่ได้ใช้กาวค่ะ แน่นมากค่ะแม่ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอน ใครสนใจสั่งซื้อน้ำยาก็สามารถสั่งได้ที่แฟนเพจ Facebook Papapha Thailand นะคะ ถ้าไงคลิปนี้ Papapha ไปแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ